สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำต้มซั้วไก่บ้าน ซึ่งเป็นสูตรของคุณยายทำง่ายๆแต่แซ่บมากค่ะ ก่อนรับชมคลิปกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ